กับการ เป็นประธานผู้สูงอายุของชุมชนอิสลามนี่นะครับ ที่นี่เขาเรียกชุมชนอิสลาม แต่ชีวิตจริงๆของไทยพุทธเรียกว่าชาวไทยมุสลิม ผมชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิมคนอื่นจะคิดยังไงไม่ทราบนะครับ แต่ผมคิดว่าเขาเป็นพี่เป็นน้อง ผมมาอยู่ในชุมชนนี้ก็เป็นการให้เกียรติกันแต่หากว่าความดีที่เราได้ทำเนี่ย เช่นการออกกำลังกายก็ดีถ้าไม่มีคนมาออกกำลังกายเราประกาศยังไงมันก็ไม่เกิดผล นะครับแต่ว่ามีคนมาออกกำลังกาย ชุมชนทั้งหลายที่มานี่ก็ถือว่า เขาเห็นว่าชุมชนอิสลามเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของน้ำใจ มี ท่านหลาย หลายจังหวัดแล้วที่เป็นชาวไทยมุสลิมนะครับมาเยี่ยมอำเภอแม่สอด ท่านก็บอกว่ามีแห่งเดียวอาจจะเป็นแห่งเดียวในโลก ที่พี่น้องชาวไทยมุสลิมพี่น้องชาวไทยพุทธได้ทำงานร่วมกันได้ ผม ไม่ฟังในสิ่งที่ฝืนกับ คำพูดของใครก็ใครก็แล้วแต่ แต่แล้วผมก็ไม่ฟังด้วยสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อหูที่ฟังออกมา การฟังก็ไม่เกิดประโยชน์ การคิดก็ไม่เกิดประโยชน์ในสิ่งที่ไม่ดี การที่จะฟังลิ้นกับฟันย่อมกระทบกันได้นะครับอยู่ด้วยกันมากๆก็อยากจะขอเรียนว่า ผม ครอบครัวผม ลูกหลานผม พี่น้องผม เอาใจใส่ ในฐานะที่ผมอายุมากแล้ว ยังได้กรุณาให้กับครัวของผมนี่ มาทำงานกับพี่น้องชาวไทย มุสลิมได้โดยที่ไม่เคย ปริปากบอกว่าอย่าไปนะ อย่างนี้นะอย่างนั้นนะท่านไม่เคยว่า เพราะเราคิดว่าเราทำดีแล้วนะครับทำที่ถูกแล้ว เราทำแต่สิ่งที่เป็น มงคลของชีวิตทุกคนอยากได้อายุยืนนะครับ ถ้าเราไม่ทำให้อายุของเรามีคุณค่า และไหนเลยจะได้มาถึงอายุครับ
เอาเลยครับ
ให้อภัยกันเถิด จะเกิด ผล เป็นกุศลสรรสร้างทางสดใส โกรธกันแล้วทำให้เรา นั้นเศร้าใจ ให้อภัยใจเป็นสุข ทุกคืน วัน โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า ทางนา คิด เรานั้นมาฝึกจิต คิดบ้างไหม อยู่ด้วยกันหลายคน หลายหัวใจ อย่าเหลวไหลต้องมีจิต คิดเมต ตา ชีวิตวุ่น เวียนวนหลายคน อยู่ รวมเป็นหมู่อยู่ด้วยกัน ชั้นญาติมิตร รวมช่วยกันหลายคน หลายชีวิต หลายความคิดหลายมิตรดี ไมตรี กัน งานเล็กใหญ่ก็สำเร็จ เสร็จกัน ทั่ว การรวมตัวสรรสร้างทางสดใส ด้วยใจรักสามัคคีมีวินัย ถึงจะเหนื่อยแค่ไหน ยิ้มไว้